ในอนาคต มนุษย์เราห้ามคนโสด ถ้าเป็นคนโสดมานานกว่า สี่สิบห้า วัน คุณจะกลายเป็นสัตว์และถูกปล่อยสู่ป่า ดูหมาตัวนี้สิ จริงๆมันเป็นพี่ชายของเดวิด ปีที่แล้ว พี่ชายเขายังโสด เลยกลายเป็นหมาจริงๆ ก่อนหน้านั้นไม่นาน เดวิดยุติการแต่งงาน สิบสอง ปีของเขาด้วย เขาพาพี่ชายไปโรงแรมสำหรับคนโสด ตอนเช็คอิน พนักงานถามว่าอยากเป็นสัตว์อะไรในอนาคต เดวิดบอกว่าอยากเป็นกุ้งก้ามกราม เพราะกุ้งก้ามกรามมีเลือดสีน้ำเงิน ยิ่งกว่านั้นก็อยู่ได้ร้อยปี พอเช็คอินเสร็จ เดวิดก็เข้าห้องทันที เขาจะพักอยู่ที่นี่ สี่สิบห้า วัน วันแรก พนักงานโรงแรมล็อกมือขวาไว้ด้านหลัง ปล่อยมือซ้ายไว้เพียงมือเดียวเพื่อใช้งาน เพื่อให้เขาได้สัมผัสถึงความลำบากของชีวิตที่โดดเดี่ยว ต้องมีเนื้อคู่ถึงจะมีความสุขได้ วันที่สอง เข้าป่าล่าสัตว์ไล่ล่าคนที่หนีออกจากโรงแรม ที่เรียกว่าคนโดดเดี่ยว จับคนโดดเดี่ยวที่ไรก็ได้ขยายเวลาอีกหนึ่งวัน แต่ดาวิดตั้งแต่ต้นจนจบไม่ได้อะไรเลย เมื่อกินอาหารเช้า เดวิดก็ได้เป็นเพื่อนกับเพื่อนสองคน คือโรเบิร์ตและจอห์น พวกเขามาถึงโรงแรมในวันเดียวกับดาวิด เดวิดและโรเบิร์ตทั้งคู่ไม่มีความมั่นใจ แต่จอห์นกลับเต็มไปด้วยความมั่นใจ ในปาร์ตี้ เดวิดได้รู้จักกับผู้หญิงที่เลือดกำเดาไหลบ่อยๆ แต่เธอกลับไม่สนใจดาวิดเลย เพราะที่นี่ต้องมีลักษณะเหมือนกันจึงจะคบกันได้ และลักษณะของดาวิดคือสายตาสั้น วันนั้นผู้หญิงคนนั้นว่ายน้ำอยู่ในสระ จู่ๆยอนก็ปรากฏตัวขึ้น เพราะอยากจีบเธอ เขาจึงตั้งใจทำจมูกให้เจ็บ ทั้งสองจึงมีลักษณะเดียวกัน เอชิยอ อย่างนั้นก็ได้เหรอ พวกเขาคบกันได้อย่างรวดเร็วและย้ายมาอยู่ในห้องคู่ เดวิดรีบไปลองจีบสาวอื่นทันที ชมเชยผมของเธอที่สวยเหมือนของเขา แต่สุดท้ายก็ยังต้องกลับห้องอย่างเสียหน้า บางคนยังโสดจนถึงวันที่ สี่สิบห้า เพราะไม่อยากกลายร่างเป็นสัตว์เลยเลือกที่จะฆ่าตัวตาย และเดวิดพระเอกของเราเหลือเวลาอีกสองวันเท่านั้น เขาเลยไปจีบผู้หญิงที่นั่งข้างเขา ลักษณะของเธอคือความเย็นชา เดวิดจึงแกล้งทำเป็นคนเย็นชา บอกว่าไม่ได้สงสารผู้หญิงที่โดดพื้น หวังว่าเธอจะทรมานมากขึ้น คำพูดนี้ชนะใจสาวเย็นชา หลังจากนั้นเขาก็ออกเดทกับสาวเย็นชาได้สำเร็จ เธออยากรู้ว่าเดวิดจริงใจหรือไม่ จึงแกล้งทำเป็นกินอะไรแล้วสำลัก แต่เดวิดก็เห็นความตั้งใจของเธอ เฝ้าดูการแสดงของเธออย่างเงียบๆ สาวเย็นชาบอกว่าพวกเขาค่อนข้างเหมาะสมกัน ทั้งสองก็ย้ายมาอยู่ห้องคู่ของโรงแรมได้สำเร็จ แต่ยังมีเวลาให้ตรวจสอบอีกเดือนกว่า จะได้กลับเมืองไปใช้ชีวิตปกติ วันนั้นสาวเย็นชาฉวยโอกาสที่เดวิดนอนหลับอยู่ฆ่าพี่ชายที่กลายเป็นตัวหมาของเขา เดวิดแกล้งทำเป็นใจเย็นแล้วไปเข้าห้องน้ำ แต่เขาอดไม่ได้ที่กลั้นน้ำตา และถูกจับโดยสาวเย็นชา สาวเย็นชาโกรธจึงออกจากห้องไปรายงานเรื่องนี้ คนโกหกจะกลายเป็นสัตว์ทันที ดาวิดกับพนักงานทุบตีเธอจนเป็นลม แล้วลากเข้าห้องแปลงร่าง เดวิดก็หนีออกจากโรงแรมตอนกลางคืน เข้าร่วมกลุ่มคนโดดเดี่ยว กฎของที่นี่แตกต่างไปจากในโรงแรมโดยสิ้นเชิง ห้ามมีความรู้สึกใดๆอย่างเด็ดขาด ผู้ชายคนนี้โดนลงโทษโหดเพราะจูบกับผู้หญิง ปกติพวกเขาจะไปล่าสัตว์ที่ปล่อยเข้าป่าเพื่อหาอาหาร วันนั้นขณะออกล่าเดวิดถูกโรเบิร์ตจับ โรเบิร์ตบอกว่าเขาเหลือเวลาอีกสองวันจึงต้องจับเดวิด จู่ๆก็มีหญิงสาวคนหนึ่งออกมาช่วยเดวิดและบอกไม่ให้บอกใคร เดวิดจับกระต่ายและมอบมันให้กับผู้หญิงคนนั้นเป็นการตอบแทน ทั้งสองค่อยๆตกหลุมรักกัน และค้นพบว่าล้วนสายตาสั้นทั้งคู่ เพื่อซ่อนความลับทั้งสองได้คิดค้นชุดภาษากายพิเศษขึ้น วันนั้นกลุ่มคนโดดเดี่ยวกำลังจะแอบมาโรงแรม พวกเขาแอบเข้าไปในโรงแรมอย่างเงียบๆ สามีภรรยาคู่หนึ่งกำลังหลับสนิท เมื่อมีคนแปลกหน้าสองสามคนเข้ามาในห้องทำให้พวกเขาตกใจ หญิงสาวคนนี้เป็นหัวหน้าของกลุ่มคนโดดเดี่ยว เธอบอกว่าจะมีคนเดียวรอดได้ คนรอดชีวิตจะต้องสามารถอยู่ได้โดยอิสระ ผัวคนนี้ไม่ลังเลเลยที่จะบอกว่าตัวเองชอบความอิสระมาก หัวหน้าหญิงจึงมอบปืนให้ชายผู้นั้น ชายผู้นั้นถือปืนโดยไม่ลังเลก็เหนี่ยวไกแต่ไม่มีกระสุนในปืน จุดประสงค์ที่แท้จริงของพวกเขาคือการแบ่งความสัมพันธ์ระหว่างคู่รัก เดวิดก็พบจอห์นบนเรือยอชต์ แล้วเผยความจริงที่ยอนแกล้งเลือดกำเดาไหล แต่สาวเลือดกำเดาไม่ได้โกรธ เธอด่าดาวิดและไล่เขาออกไป หลังจากกลับมาแล้วเดวิดบอกสาวสายตาสั้นว่าอยากกลับเมืองไปใช้ชีวิต จึงวางแผนว่าเวลาทำภารกิจต่อไปจะพาสาวสายตาสั้นหนีไป แต่ในวันก่อนที่จะหนีไป หัวหน้ากลุ่มเจอไดอารี่ของสาวสายตาสั้น และค้นพบว่าพวกเขารักกัน จึงใช้ข้ออ้างในการช่วยรักษาสายตาสั้นเพื่อพาเธอไปโรงพยาบาล หลังจากนั้นสาวสายตาสั้นก็กลายเป็นคนตาบอด หลังจากกลับมาเดวิดเห็นคนรักของเขากลายเป็นคนตาบอด แต่ไม่ได้ติชั่วโมงเธอ เขาช่วยปลอบโยนเธอและช่วยให้เธอฝึกประสาทสัมผัส ช่วยให้เธอเรียนรู้ที่จะจดจำวัตถุด้วยมือของเธอ รอจนกว่าจะถึงเวลา เดวิดวางแผนที่จะพาหญิงสาวสายตาสั้นหนีไปอีกครั้ง วันนั้นขณะที่หัวหน้าหลับอยู่ เขาก็เอาหินตีเธอให้เป็นลม แล้วพาสาวสายตาสั้นเข้าเมือง ไม่กี่วันต่อมา ทั้งสองก็หนีกลับเข้าเมือง เมื่อไปร้านอาหาร เดวิดขอให้พนักงานเสิร์ฟจัดชุดช้อนส้อมให้พวกเขา แล้วเอามีดอย่างระมัดระวังแล้วไปเข้าห้องน้ำคนเดียว เขาหยิบมีดแล้วเล็งไปที่ดวงตา สาวสายตาสั้นยังนั่งรออยู่ข้างนอก หนังเรื่องนี้ก็จังหวัดจันทบุรีกระทันหันที่นี่ จังหวัดจันทบุรีแบบปลายเปิด มีคนบอกว่าดาวิดกลัวจึงไม่กล้าลงมือ เพราะสุดท้ายก็ไม่มีฉากของเขาปรากฏ บางคนบอกว่าดาวิดกลายเป็นคนตาบอดจริงๆ เพราะตอนจบสุดท้ายของหนังน่าจะเป็นภาพสุดท้ายที่เขาเห็น